Spirit Wings 9904, if you just hold position, stand by number 1 for clearance.
Copy that, stand by number 1 for clearance, Spirit Wing 9904.
Spirit Wings 9904, you are cleared to destination on the Grace 3 Charlie departure, squawk 2352.
Clear Spirit Wing 9904 to destination by via Grace 3 Charlie departure, squawk 2352 and confirm the departure runway again.
Spirit Wings 9904, readback is correct and the departure runway is 24.
Copy that, departure runway 24, and now Spirit Wing 9904 request pushback and engine start.
Spirit Wings 9904, push and start is approved.
Edinburgh Tower, good evening. Air France 243 Romeo, gate 9, requesting startup to Paris Charles de Gaulle. Information Foxtrot on board.
Air France 243 Romeo, you are cleared to destination on the Gossam 1 Charlie departure, squawk 1007.
Edinburgh Tower, Spirit Wing 9904 request taxi.
Spirit Wings 9904, taxi holding point Delta 1 for runway 24 via Echo and Alpha.
Taxi to holding point runway 24 via Echo and Alpha, Spirit Wing 9904.
Air France 243 Romeo, ready for push and start.
Air France 243 Romeo, push and start is approved.
Push and start, approve, Air France 243 Romeo.
Edinburgh Tower, Spirit Wing 9904 request intersection Charlie for departure.
Spirit Wings 9904, roger. Clear to enter runway 24 via Charlie 1. Clear to take off, surface wind 120 at 4 knots.
Clear for takeoff runway 24, Spirit Wing 9904, thank you.
Edinburgh Tower, Spirit Wing 9994, now airborne passing 2000.
Spirit Wings 9994, contact Edinburgh Radar now on 121.205.
Contact Edinburgh Radar on 121.205, thank you. Edinburgh Radar, good day, Spirit Wing 994 with you.
Spirit Wings 994, Edinburgh Radar, good evening. You're identified on departure. Proceed direct to Grice on course, climb to flight level 195.
Proceed direct Grice from flight level 195, Spirit Wing 994.
Spirit Wings 994, there's nothing further. Resume your navigation, switch to Unicom 122.8, have a good flight.
Resume navigation and Unicom 122.8. Thank you for your service. และแล้วนะครับเราก็มาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูวิวนะ ไอ้นี่คือวิวหน้าต่างนะที่ผมทำไว้ เป็นไงหลายมุมดีไหม ข้างหน้าเรานะครับทางซ้ายก็จะเป็นสนามบินอาคูดารีนะครับ ไอแลนด์นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ลงสวย อย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหาตอนที่ผมมาครั้งแรกหรือ ครั้งที่2มันมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่2นะครับ ว่า <laughs> มันจะเจ๊งกระบงแค่ไหนนะคุณผู้ชมโอ้โหผมบอกเลยว่าครั้งแรกนี่ เรียกได้ว่าโหม่งโลกกันเลยทีเดียวนะครับกับการลงที่นี่ถามว่ามันยากยังไงนะครับมันยากตรงที่ว่าผมเห็นว่า ไอ้รันเวย์ฝั่งเนี้ยมันไม่มีตัว glide slope นะครับหรือคือ มีแค่ localizer ให้เรานะครับซึ่งนั่นทำให้เราต้องลดระดับเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วจะต้องใช้ skill ในการคำนวณ vertical speed นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่อยากคิดอะไรมากก็อาจจะอิง localizer แล้วก็ทำ glide slope ไปเองนะครับหรือก็คือ approach ด้วยมือนะครับเนี่ยอันนี้ผมก็ เล็ง glide slope ไปนะครับ ขออภัยครับเป็นเล็ง localizer เนาะแล้วก็พยายามที่จะใช้ glide slope นะครับเนี่ยก็ค่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมตกใจเลยก็คือตอนแรกผมนึกว่ารันเวย์เนี่ยจะอยู่สูงกว่าน้ำนะครับแต่คุณผู้ชมลองดูดีๆว่าตอนนี้ เห็นไหมฮะว่ารันเวย์มันลงไปข้างล่างนะคุณผู้ชม เนี่ยดูดิแล้วตอนแรกที่ผมมาผมโอ้โหผมหม่งโลกเลยแต่รอบนี้ผมลงไปแล้วนะครับผมก็ ความเร็วมันเกินก็จริงนะแต่ก็พยายามจะ flare นะครับ flare บนรันเวย์สักนิดนึงเพื่อให้ความเร็วมันตกนะครับแล้วก็ค่อยๆเอาล้อแตะพื้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเรามีผิดพลาดกันได้แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราลงได้ก็คือลงได้นะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไป strict นะครับ ก็พยายามนะครับแก้ไขกันไป เฮ้ยแล้วทำไมรันเวย์ลงไปขนาดนั้นวะน่ะ ชิปหายแล้ว ดูดิคุณผู้ชมเฮ้ย โอ้ my god โอ้ เชี่ยไม่ไหวนะ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยนะล้อหักนะเมื่อกี้บี้นะบี้เป็นเหรียญบาทเลยนะลงอย่างนี้ โอ้โหแล้วมันนิ่มมาตอนนี้พระเจ้า โอ้โหเอาใหม่ครับบินใหม่เลยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะบินใหม่จาก นู่นอะ700กว่านะที่เข้ามาครับบินมาลงเนี่ยอย่างเงี้ยลบแรงแน่นอนนะเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะว่าลบเท่าไหร่ <laughs> ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม มารอบนี้ต้องได้ความเร็วเกินอีกแล้วครับคุณผู้ชมนี่รอบ2แล้วนะ คือเกินแบบ โอ้ my god ผมผิดเองแหละผมพามันมาค้ำนะครับ ตอนนี้ได้แต่รอนะครับ เรารอให้เดี๋ยวผมจะลอง flare ดูตอนนี้เราเลย touch zone แน่นอนอยู่แล้ว เราลอง flare ดูนะครับ ผมว่าน่าจะได้ go around นะเพราะว่า flare แล้ว speed ไม่ตกเท่าไหร่เลย ผมกะผิดไปหน่อยฮะคุณผู้ชมตอนแรก ไป direct มานะเอาช่างมันเถอะเอาเป็นว่าลงไม่ทันนะครับรอบนี้เดี๋ยวไป go around กัน นะครับ พระเจ้าจอร์จ แล้วผมก็จะมาแถมให้นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าสนามบินที่แล้วเนี่ยผมลงไปโคตรแรงนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย ผมจะพาคุณผู้ชมมาลงอีกสนามบินหนึ่งนะครับที่ผมลงได้นิ่มมากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสนามบินที่มีชื่อว่า Nuuk <laughs> กรีนแลนด์นะครับอ่ะไปรับชมกันครับ ก็คลิปนี้ไม่รู้จะได้ลงไปกับคลิปไหนนะครับแต่เอาเป็นว่า ผมชอบที่นี่มากนะครับ ตอนนี้ก็ดูวิวหน้าต่างไปก่อนนะว่าเราก็ใกล้ที่จะ land แล้วนะครับ ตรงเนี้ยคือสนามบินชื่อว่า นุกใช่ไหม <laughs> อยู่กรีนแลนด์นะครับคุณผู้ชม อันนี้โอเค7 ไมล์ gear down นะครับ ซึ่งมันก็ พอมานั่งทำอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว อยากจะนั่งดูตรงนี้เลยอะ แต่มันไม่ได้นะมันต้องเหมือนต้องแบ่ง2จอนะจอนึงเนี่ย เอาไว้ขับอีกจอนึงอาจจะมาอัดจอเป็นมุมหน้าต่างโดยเฉพาะนะแต่ กินสเปคเกินนะฮะไม่ไหวผมบอกเลย ตอนนี้ก็เหลืออะไรอีกบ้างนะ เช็คดูก่อนนะครับคุณผู้ชม QNH เรียบร้อยนะครับ แบบ full flap gear down อะไรเรียบร้อยนะ อันนี้ก็ไล่เปิดไปนะครับ โหดูดิ สวยนะคือมันเป็นแบบ มันยังกับว่าเราได้ไปจริงอะคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยแหละคือที่ผมชอบเล่นเกมนี้ อะไรที่เราแบบไม่เคยได้ไปไม่เคยได้เห็นคือได้มาเห็นในเกมนี้นะครับ speed brake เป็น arm นะครับให้เรียบร้อย ลอง ขอเช็คแล้วก็ on APU เราไว้เลยรู้สึกว่ารันเวย์จะสั้นนะครับเดี๋ยวผมจะบิน approach ไปแล้วนะครับ อู้ต่ำไปหน่อย ไอ้รันเวย์มันโอ้โหมันขึ้นนะมันดูแบบ โอ้ my god คุณผู้ชมดูดิฮะ ว่าผมคุณว่าผมจะลงนิ่งไหมวันนี้ โหอันตรายนะเนี่ยโหรันเวย์แอ่นรับแบบนี้ คือลงอ่ะลงนิ่มแน่นอนผมบอกเลย อือหือ ดูสิครับ จอไม่สั่น แต่อันตรายมากถ้าแบบสมมติลมแรงอ่ะ แล้วลงเอียดไปเอียดมาแล้วก็หลุดรันเวย์ตกข้างทางนี่จบเลยนะ แต่ผมบอกเลยแต่เดินต่อต่อต่อขึ้นให้ดูเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นจนลิ้นพันนะคุณผู้ชมมันแบบ นิ่งจัดเลยนะ FFPC ไอ FSUIPC เปิดนะ ปกติผมชอบลืมปิดหรือเปล่าว่าจอนิ่งเนี่ย ไอลืมเปิดหรือเปล่า แต่นี่คือเปิดอยู่นะครับ จอมันนิ่งก็คือนิ่งจัดเลย ตื่นเต้นว่ะ